สวัสดีค่ะ ปุ๊จากศูนย์ดีบูนนะคะ วันนี้ปุ๊จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ ดีบูนมี สอง ชนิดนะคะ แบบผงค่ะ หนึ่ง กล่องมี ห้า ซองนะคะ แล้วก็แบบแคปซูลค่ะ หนึ่ง กล่องมี สามสิบ แคปซูล ท่านใดที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขา หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าแนะนำให้ทานดีบูนได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊จะพาไปชมคลิปวิดีโอท่านที่ทานดีบูนแล้วได้ผล เชิญเลยค่ะ
ปวดตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ล้าวลง
ปวดหลังล้าว
ปวดหลังแล้วล้าวลงขา
ลง ขา ค่ะ
ก็แขนก็ยกไม่ขึ้น
อ๋อแขนยกไม่ขึ้นแต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้
ยก
ยกก็ขึ้นได้นะนะ
โอ้ค่ะตอนแรกยกไม่ขึ้นเลย
อืมทางนี้มันยกไม่ขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ยกขึ้น ขาก็ดี
ค่ะ
เดินคล่อง มากินแล้วมันสบายตัว
แล้วปวดไหมคะคุณยายคุณย่า
ไม่ปวดแล้วเดี๋ยวนะ
อื
เดินง่าย เดี๋ยวจะเดินให้ดูนะคะ
ม ค่ะเดี๋ยวคุณย่าจะเดินให้ดูค่ะวันนี้มั่นใจว่าโอ
เดิน้ไปมันก็เดินได้ง่ายนะ
ว้าวนะคะ
โอ้เมื่อก่อนปวดหัวเข่านะสองขาบวม
ค่ะ
นอนไม่ได้ดิ้นก็ไม่ได้เดินไปไหนก็ปวดหัวเข่าเดี๋ยวนี้กินยาไปก็ดีขึ้นทำงานได้อะไรได้นะลุกขึ้นได้
ค่ะ จ้ะ
เอ่อหิ้วน้ำตักน้ำหิ้วไปรถอันนั้นอันนี้ได้หมดเดี๋ยวนี้กินยาอันนี้ตัวนี้ไปดีจริงๆ
ค่ะคุณตากินดีบูน
อ่า อ่า
ไปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณตาลองเดินให้ดูนะคะก่อนหน้านี้บวมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ อ่าบวมแล้วก่อนบวมเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมาแล้วเดินไปไหนได้สบายหัวเข่าก็ไม่เจ็บมันยุบอ่า
อืม อืม ค่ะ
ปวดสะโพกแล้วลงมาขา ลงมาขาทีนี้
อืม
เออก็ปวดก็บ่นอยู่ว่า
จ้ะ
เออเอายาอะไรมากินก็เลยมาเห็นรีบูนอืมก็เลย
ค่ะ
เออ เอามาทานดู ทีนี้ทีแรกกินทีแรกมันก็ปวดลงขาแล้วขึ้นมาตรงคอ
ค่ะ
ตรงคอพอกินรีบูนเข้าไป ประมาณสามกล่องอ่ะเออแล้วมันก็หาย
อ่า อ
มันหายจืนทุกวันนี้เลยค่ะอืมอืมเดี๋ยวนี้ก็สบาย
ม ค่ะ คุณป้า
เดินสวนได้สบาย อืมทำอะไรได้หมด อืม
ปวดหลังปวดสะโพกปวดมากเลย เลยโทรไปให้ลูกมารับ ไปหาหมอ หมอวิจัยว่า กล้ามเนื้อปลิ้นไปทับปลายประสาท สะโพกข้างซ้าย ปวดมากเดินไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำลูกก็ทุกเข้าไป ลูกก็ตัวน้อยๆ ก็เลย สั่งยานี่มากิน หลานเอายานี่ไม่กิน หลานเอายานี่ไม่กิน ก็ดีขึ้น ตอนนี้ใส่บาตรได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ปุ๊จากศูนย์ดีบูนนะคะ วันนี้ปุ๊จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ ดีบูนมี สอง ชนิดนะคะ แบบผงค่ะ หนึ่ง กล่องมี ห้า ซองนะคะ แล้วก็แบบแคปซูลค่ะ หนึ่ง กล่องมี สามสิบ แคปซูล ท่านใดที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขา หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าแนะนำให้ทานดีบูนได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊จะพาไปชมคลิปวิดีโอท่านที่ทานดีบูนแล้วได้ผล เชิญเลยค่ะ
ปวดตรงเนี้ยตรงเนี้ย ล้าวลง
ปวดหลังล้าว
ปวดหลังแล้วล้าวลงขา
ลง ขา ค่ะ
ก็แขนก็ยกไม่ขึ้น
อ๋อแขนยกไม่ขึ้นแต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้
ยก
ยกก็ขึ้นได้นะนะ
โอ้ค่ะตอนแรกยกไม่ขึ้นเลย
อืมทางนี้มันยกไม่ขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ยกขึ้นขาก็ดีเดินคล่อง
ค่ะ
มากินแล้วมันสบายตัว
แล้วปวดไหมคะคุณยายคุณย่า
ไม่ปวดแล้วเดี๋ยวนะ
อื
เดินง่ายเดี๋ยวจะเดินให้ดูนะคะ
ม ค่ะเดี๋ยวคุณย่าจะเดินให้ดูค่ะวันนี้มั่นใจว่าโอ้
เดินไปมันก็เดินได้ง่ายนะ
ว้าวนะคะ
โอ้เมื่อก่อนปวดหัวเข่านะสองขาบวม
ค่ะ
นอนไม่ได้ดิ้นก็ไม่ได้เดินไปไหนก็ปวดหัวเข่าเดี๋ยวนี้กินยาไปก็ดีขึ้นทำงานได้อะไรได้นะลุกขึ้นได้
ค่ะ จ้ะ
เอ่อหิ้วน้ำตักน้ำหิ้วไปรถอันนั้นอันนี้ได้หมดเดี๋ยวนี้กินยาอันนี้ตัวนี้ไปดีจริงๆ
ค่ะคุณตากินดีบูน
อ่า อ่า
ไปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณตาลองเดินให้ดูนะคะก่อนหน้านี้บวมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ อ่าบวมแต่ก่อนบวมเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมาแล้วเดินไปไหนได้สบายเดี๋ยวนี้หัวเข่าก็ไม่เจ็บมันยุบอ่า
อืม อืม ค่ะ
ปวดสะโพกแล้วลงมาขา ลงมาขาทีนี้
อืม
เออก็ปวดก็บ่นอยู่ว่าเออเอายาอะไรมากินก็เลยมาเห็นรีบูนอืมก็เลยเออเอามาทานดูทีนี้ทีแรกกินทีแรกมันก็ปวดลงขาแล้วขึ้นมาตรงคอ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงคอพอกินรีบูนเข้าไป ประมาณสามกล่องอ่ะเออแล้วมันก็หาย
อ่า อ
มันหายจืนทุกวันนี้เลยค่ะอืมอืมเดี๋ยวนี้ก็สบายเดินสวนได้สบายทำอะไรได้หมดอืม
ม ค่ะ คุณป้า
ปวดหลังปวดสะโพกปวดมากเลย เลยโทรไปให้ลูกมารับไปหาหมอ หมอวิจัยว่า กล้ามเนื้อปลิ้นไปทับปลายประสาท สะโพกข้างซ้าย ปวดมากเดินไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำลูกก็ทุกเข้าไปลูกก็ตัวน้อยๆก็เลย สั่งยานี่มากินหลานเอายานี่ไม่กินหลานเอายานี่ไม่กินก็ดีขึ้น ตอนนี้ใส่บาตรได้แล้ว